Papapha มาแล้วค่ะ ค่ะ Papapha นะคะ ค่ะ Papapha คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำปราสาทแมว เป็น DIY ปราสาทให้น้องแมวกันนะคะ วันนี้นะเราได้ลังใหญ่มาแบบนี้นะ ถ้ายังไงเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้ปราสาทแมวจะสวยสดงดงามขนาดไหน ใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E
ว้าว ทำหน้าที่ ให้กำลังใจมากเลยค่ะทุกคน ยังไม่เสร็จเลยก็ชอบแล้วอ่ะ ดูปราสาทของเรานะคะ ยังไม่ได้ทำหน้าต่างให้เลยชาย โอ้ยน่ารักอ่ะ เห็นไหมเราต้องใช้ลังกระดาษให้เป็นประโยชน์ค่ะ <laughs> รับเล็บเละอะ โอ้ยชอบเหรอชาย ชอบครับแม่ ฟินมากนี่มันปราสาทเจ้าทรายซัดๆทั้งกินทั้งขยำขยำหยำแหยกหยำหยำหยำโอ้ยดูดูชอบอ่ะทุกคน
เขาใช้ประโยชน์จากสร้อยคอได
ดู ใช้่อุ้ยเป็นเหลี่ยมๆนี่นี่นี่ใช่ตรงนี้เลยเออตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ชอบเหรอลูกเออเป็นเหลี่ยมก็ดีนะเขาชอบว่า อ้าน่ารัก โอ้ยชายน่ารักมากเลยลูกน่ารัก น่ารัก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  มาอันนี้นะคะเราได้หน้าต่างแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไม่ เราได้ประตู
ประตู
เราได้ประตูแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำหน้าต่างกันต่อค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทาดา โอ้โหแบบว่าเหมือนนัดกันไว้เลยนะคะเราจะไปเริ่มติดกันเลยค่ะให้น่ารักมุ้งมิ้งกว่านี้ค่ะ
MacDonald had a farm, E I E I O.
นี่นะคะเราปูผ้าสักหน่อยหนึ่งค่ะเพื่อความแบบนุ่มนิ่มนะคะหน้าหนาวมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้น้องนมหรือว่าแมวตัวอื่นๆมาลองเล่นดูเนาะว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าผ่าเรียบร้อยแล้วนะใครสนใจก็ลองไปทำดูได้นะถ้าได้กล่องตู้เย็นกล่องทีวีอะไรมาใหม่นะเอามาหั่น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 แล้วให้น้องเล่นได้เลยแบบนี้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าผ่าไปแล้วค่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
MacDonald Had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O.